แซบท้าหน้าฝน 10 นักแสดงสาว เผยรูปสุดแซบอวดความสวย บอกลาซัมเมอร์ต้อนรับหน้าฝน ไม่แคร์อากาศหนาวกับชุดที่จัดเต็ม จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า เจนนี่ อัลภาชน์อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวเจนี่ ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปล่อยภาพเซตวันเกิดออกมาทำเอาไอจีร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวพอแม่เจนนี่ตอนนี้ก็อายุ 42 ปีแล้ว ได้ปล่อยเซตแซ่บทะลุจอ no bra และผ้าชุดเดรสแนบลำตัว ตัวแม่ตัวมัมมากเลยจริงๆ ปุ้มปุ้ยพันธิพา ตัวแม่อีกคนที่ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ แม้จะมีลูกแล้วแต่ก็ยังแซ่บได้ดีไม่มีตกสำหรับสาวปุ้มปุ้ยที่เรามักจะเห็นเธอใส่ชุดสุดแซ่บออกมาอัพลงโซเชียลให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ แต่ล่าสุดก็ต้องทำเอาตกตะลึงกันมากเลยทีเดียว เพราะคุณแม่ได้ไปพักผ่อนสุดชิลกับชุดบิกินี่อวดหุ่นสุดปังขับเข้ากันดีกับสีผิวได้ดีมากเลยล่ะจ้า กระแตอาสยาม สวยแซ่บขึ้นทุกวันหุ่นปังมากกว่าเดิม นักร้องลูกทุ่งสาวกระแตอาสยาม หากได้ติดตามในไอจีของเธอจะเห็นได้ชัดเลยว่า แต่ละรูปของสาวกระแตแซ่บว้าวเป็นอย่างมาก อวดสรีระหุ่นสวยกล้ามหลอนที่หน้าท้องมันขยันออกกำลังกาย ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยสุขภาพดีมากเลยทีเดียว น้ำหวานรักนภักไปเที่ยวทะเลทีไรไม่ว่าจะฤดูไหนก็ลุกเป็นไฟกันทุกทีสำหรับสาวน้ำหวานรักนภักหรือน้ำหวานเดอะเฟสที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวเดอะเฟสแน่นอนว่าต้องไม่มีแผ่วได้ไปเที่ยวพักผ่อนออกมาอวดรูปฝากแฟนๆกับบิกินี่จิ๋วทำเอาไอจีลุกเป็นไฟเลยล่ะจ้า กวางวันปิยะเดอะเฟสอีกคนที่ไม่เคยแผ่วครองตำแหน่งชุดแซ่บมาโดยตลอดสำหรับสาวกวางวันปิยะที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอมักจะมีชุดตัวเก่งอุ่นหุ่นสวยอยู่เสมอยิ่งโดยเฉพาะเวลาไปทะเลบอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับหวั่นไหวกันสุดๆสีชุดตัดกันกับสีผิวเป็นอีกคนที่แต่งตัวเก่งเป็นอย่างมาก คาริสาสปริงเกตเรื่องราวของความแซ่บเธอคนนี้ไม่เคยเป็นสองรองใครเลยจริงๆอีกหนึ่งนางแบบและนักแสดงสาวสุดแซ่บที่หลายคนมักชื่นชอบเธอมักจะมาอัปเดตความฮอตของตัวเองให้ได้เห็นกันอยู่เสมอล่าสุดก็ได้ออกมาอวดส่งท้ายซัมเมอร์ต้อนรับหน้าฝนด้วยบิกินี่เว้าสูงทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียว ดาวพิมพ์ทองโพสท่าสวยๆตลอดกาลสำหรับดาวพิมพ์ทองนักแสดงสาวคนสวยที่ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนสุดชิลก็ไม่พลาดหยิบชุดตัวเก่งออกไปอวดความแซ่บกับการโพสท่าสวยๆริมชายหาดจนหลายคนต้องบอกเลยว่าแต่ละชุดปกปิดความแซ่บแทบไม่มิดเลยล่ะจ้า ยาย่าอุรัสยายิ่งกลายเป็นเจ้าสาวแล้วก็ยิ่งเปลี่ยนลุคไปเป็นคนละคนจากนางเอกสาวที่แต่งตัวมิชิดสายหวานล่าสุดสาวยาย่าก็โตเป็นสาวขึ้นแล้วเริ่มมาอวดความสวยแซ่บให้ได้เห็นทำเอาแฟนๆใจสั่นใจละลายกันมากเลยทีเดียว ปางกัณรันเริ่มสวยแซ่บขึ้นทุกวันสำหรับนางเอกสาวปางที่หลังจากได้กลับมาครองสถานะโสดก็กลายเป็นว่ายิ่งฮอตมากขึ้นเรื่อยๆเผยความแซ่บให้แฟนๆได้เห็นจนใจละลายกันเป็นอย่างมากไม่ว่าจะชุดไหนก็เข้ากับสาวปางไปซะหมดคนสวยใส่ชุดไหนก็สวยหมดของจริง ปันปันสุทัศตาปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวที่เริ่มโตขึ้นก็เริ่มเป๊ะปังและน่าติดตามเป็นอย่างมากจากคนที่เคยเป็นสาวอวบมาก่อนพอหันมาดูแลตัวเองใช้เวลาหลายปีหมั่นออกกำลังกายเธอก็เป๊ะปังมากยิ่งขึ้นอวดหุ่นสวยที่บวกกับผิวสวยๆของเธอเป็นเดิมทุนทำให้สวยแซ่บมากกว่าเดิมเลยทีเดียว